ยจะเป็นยังโคโลเพเล่มาเว้ย
มันไม่ได้พบว่าไม่เป็นนะคุณดังหาพี่น้องบ้านเป็ดพี่น้องขอนแก่นค่ะ ดิฉันยายมอดนะจ๊ะ เป็นยังไงสบายดีไหม
ไม่สบายเขาจะมาดูคุณเริ่ม
โอ้ยกระถามข่าวธรรมดา แกเป็นใครนี่
อ้าวจะได้จะมาว่าจังสันแบบที่นี่เวทีข่อยได้นี่ไหม
เนี่ย
เออแล้วคุณเป็นใคร
เวทีเมืองจริงอ่ะ
จ้า
มึงก็มาตั้งอยู่บ้านกูจ้ะ
โอ้ยกับพี่น้องจ้าง จักบาทซะบ่เหรอ
คือมันจะสีดอกไม่ใช่หมดเดินทางมาไกลพี่น้องก็จะบอกสู่ฟังเมื่อยเมื่อย
มาแต่ใส่
เออมาเอาของรางวัลน้ำของกับท่าน
ท่านยังมีเสียมาหาโตเนาะ
ก็หูอยู่ว่าผู้เฒ่าเนาะจู ย่างทุสิไปสิมาได้
คือว่าเขาด้านหน้าคุณมาจะสิท่าน
มันไม่ได้เข่าแล้ว
แล้วเตรียมแบงค์ซาวหมายเลข25มาด้วย
ที่ อุ้ยมาแต่โคราช
มาจากโคราชคือมาไกลแต่ยาย
นี่มาชาอยู่นี่มาไกลแล้วเนาะ
ซาอีใส่
มาชาอยู่อันบ้านไผ่นี่
เอาคือสีซาอีนี่
รถไปจอดอยู่หัน หิวเข่าก็หิวเด่น
เออ
โอ้คนหิวเข่าบ่ธรรมดาได้ตาตีอยู่เนี่ยเลย
มันจะว่ากล้องเขาหน่อยขาเมียติเนาะ
ก็พูดแล้วเนาะ เออลงจากรถไปได้กูก็ไปหากินข้าวอยู่บ้านไผ่เห็นมันเขียนไว้ไหม
เขียนอย่าง
ข้าวราดแกง
เขียนไว้สั่งเลย
ก็เลยเขาไปนั่งสั่งว่าจะกินแซ่บๆเอามาจะไหนมันจะบ่เป็นข้าวราดแกงบ้าน
มันเป็นอย่าง
มันเป็นแกงราดข้าว เอาอีนั่งนี่กูสั่งแนวหนึ่งคือเอาแนวหนึ่งมาให้กูอ่ะ
อุ้ยเข้าใจผิดยังบ่เลยนี่
มันไม่ได้เข้าใจผิดดอก ตามสเปคหน่อยสิเขียนไว้หาที่แตกยังข้าวราดแกง
ราดข้าวเบิดนะครับ
เออมันจะเอามาจะไหนกูก็บอกกิน
ไม่อย่าง
กูแล้วไปเขาเซเว่นเนี่ยมันแล้วหลงไปซื้อเขากล้องอยู่
นี่มันจังสะดวก
ไปซื้อเขากล้องไปให้เขาคิดตังค์อยู่เคาน์เตอร์อีแม่เอ้ย พนักงานเซเว่นอยู่นั่นประถามขายมอเตอร์ไซค์ให้คอยอีกวัน
ถามว่าจังไหน
คุณยายเวฟไหมปะนะ
ไม่ยังมัน
ขอบคุณค่ะจ้ะ
ไม่ยินดีจะเป็นเถ่าคักเถ่าเนี่ยเนาะเถ่า อันที่ว่าเวียบแบบว่ามันเขาขามขายมอเตอร์ไซค์ได้ยาย
เอาจักแล้วกู
เขาถามว่าอบไหม
อบไหม
เออ
เอาบ้านกูเอิ้นมกหม้อไหม
อุ้ยคนละอย่างนะเว้ย โอ้ยพวกโลเพลีเลยเจ้าเนาะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอานะกูบ้านกูมันผู้ใดกูลืมเบิ่งตัว
เป็นผู้ใด
เนี่ย เออบ่ฮู้จักดิ
ฮะ
ว่าก็ขายที่ได้เด้มึงเนี่ย
นี่นะนี่มหาเศรษฐีเมืองขอนแก่นนี่เจ้าของที่นาราชาที่ดินเลยล่ะนี่จ้าขายอะไรได้ล่ะนี่
ใช่ ขายที่นอนเก่า แล้วเอามาให้คนละ40 บาท
โอ้ยเราคนเราผู้ดีผู้งามคนกับมหาเศรษฐีนะเว้ยเออ
เอออันมานี่นะมาจะมาสมัครซะเด้
สมัครอย่าง
เอาก็เบิ่งในเฟซนะ
เรื่องวางไหน
เออเบิ่งในเฟซนั่นแหละ เขาเขียนไว้ว่ารับสมัครออดิชั่นมาท่านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุ้ยพอเอ้ยตั้งแต่3 เดือนที่แล้วเจ้าห้องก็เติมเน็ตตี
ไม่คือว่าแนวนั้น
เออ ฮะอู้เชี่ยวกันดิเฮ้ย
เชี่ยวกัน
เอ้
เอาหัวหน่อยกูตัวหัวหน่อยกูตัวจุด
เออให้20 บาท เอา ชื่อว่าจังได
นี่ 20 บาทดิ
เออ
อันนี้กูจะเว่าสู่ฟังเด้อ
เป็นหยัง
สมัยกูเล่นเฟซใหม่ๆลูกหลานกูนี่แหละสอนให้เล่น
เออ เออ
เล่นเฟซใหม่ๆพี่น้องว่าก็จะเว่าสู่ฟัง
เออ
พอจะเล่นไปเล่นมาท่านละเห็นหมูเขาโพสขึ้นมาว่าพอมันตาย ข้อยก็ว่าสิแสดงความเสียใจน้ำมูนั่นแหละมันปัญหาพ่อ
เอ๊ะจะไหนปะเนี่ย
ก็ไปยกโป้เยี่ยมพุ่นแล้วกู
ว่าเขาตายนะยกโอ้ย บุญหัวตัว
เออมักเจ้าไหล
เอาจูบเอาคันมักหลายกันจูบปากกันแล้วซะ
มักไหล มักไหลไปเลยเนี่ย เออเอา
เอาจูบปากกันแล้วซะ
โอ้เจ้าเกิดวันจันทร์สิเนี่ย
เอาคือรู้จักว่าเกิดวันจันทร์นี่
แควเหลือง
ไว้ พูดนะเอาถ่ายรูปไปลงไป
โอ้ยแล้วไงบนนอกกูเอ้ย
เอา โอ้ยตะกี้คือบ่ไทยกันเนาะ เออเอาพูด
ขอบคุณหลายๆทางนี้ใส่แต่แบ่ง20แล้วอยู่
พูดคือที่ซึ่งกันคักเนาะ
อันนี้จังที่
อย่างอีก
ฮอดใช้เรากูบัด
ฮะ
โอ้ฮอดบ้านเป็ดฮอดบ้านเป็ด
เอาของวัดบ้านเป็ดนั่นแหละ
เอาว่าสิมาสมัครรับบ่เดี๋ยวนี้
รับหยัง
ห้องเพลงก็เป็นได้
โอ้ยตั้งแต่3 เดือนที่แล้วยังไงเนาะ
ไว้
เจ้าร้องเพลงเป็น
เออ
เอาลองเมืองฟังจะหน่อยสินะ
อาจารย์คำขี่อาจารย์บาทนี่
ขี้ คำขี้กับเหม็นติดมือตันที รู้จักกันดีดี
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน ลงเอ่ยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ รักกันดิ
จังไหนมาเสียงดีคักดีแน่เด้
นี่นะ
อุ้ยใครแม่นอายุ24นี่รับเลย
อุ้ยแสดงมา
ใครแม่24นี่รับเลย
เอา14บ่รับติ
ไผ 14อุ้ยอย่าว่า14เถอะแม่
นี่แล้ว เอาพ่อสอกูแม่
พ่อสอหยัง
พ่อสอ14นี่เหรอ
พ่อสอเกิดอ่ะ
เออ
โอ้ยเกษียณแล้วยาย
โอ้ยตายกูเมื่อก่อน
กูแต่ว่าขาดอยู่ตำแหน่งหนึ่งอยู่ขาดอยู่ตำแหน่งหนึ่งอยู่
อีหยังล่ะ
ขาดผู้ภาค
ผู้ภาค
เออ
นี่ละผัวด่ากูดีดี
ข้าวหวังไหน
อีภาค
อุ้ยต้องการนักพากย์ที่เสียงใหญ่ๆครับตอนนี้ขาดผู้พากย์เรื่องพากย์นิทาน
เสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆ
โอเค
สวัสดีพี่น้องประชาชน
เป็นไงสบายดีกันเปล่าพี่น้องประชาชนนะ ได้กันยังเงินหมื่นนะได้ยัง พบกันยัง บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนไม่เชื่อแล้วก็ทุ่มในหัวเดียมเลยแล้ว
ฉันไม่ได้ทำบัตรคนจนแต่ฉันลงบัญชีตั้งแต่ก่อนเขาน่ะ
แค่ไหนดิ
เออบ่ได้เลย รู้สึกว่าน่าจะยกเลิกไปแล้วล่ะ
เนี่ยว่าออกมาได้ดอกเงินกูได้พอได้พอสมัครแล้ว
ฮะ
ได้พอเสียงเนี่ย
ภาคให้เป็นนิทานขอแบบเอฟเฟกต์แบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมบอสณดินแดนแอฟริกาใต้ณลุ่มน้ำอเมซอน ยังมีกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่ง ซึ่งทำมาหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา
สารคดีสารคดี
ในหน้าแล้ง กอริลลาก็จะอยู่ลำบาก เพราะว่าหาอาหารยากนัก
เราต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอด
แต่ณปัจจุบันนี้กอริลลาฝูงนี้ กำลังกระเสือกกระสนหาที่อยู่ใหม่เพื่อที่ทำการผสมพันธุ์
น่าสงสารชีวิตเขาด้วย
คือคุณ
ง่วย
ผู้ใดเป้าอย่าง
อุ้ยพ่อแหลมตัวนี้ไหม
นายสมบัติพิลาจันทร์หรือแหลมทองการแพทย์
คนนี้เลยคนนี้เลย
เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2492 สิริอายุ 75 ปี เกิดที่บ้านโคกปากกุง ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู อาชีพหรืองานอดิเรกของเขาก็คือเดินสายจูดบั้งไฟทั่วประเทศ
วันนี้ก็ไป
สูงบ้างขึ้นบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดา
โอ้ย
ในขณะที่เขายังอยู่เขายัง
อีโคตรแม่มึง
เอาเป็นอย่างอีกวัน
กูว่าได้ตายแม่มึง อ่านประวัติจะไหนเลยดิ
เอาอ่านไว้ก่อนไม่ได้ตีแหลม เมื่อตายมันจังไม่ได้ยากหามายากนะกูสิประกาศให้ตอนนี้มันแล้วหลดไป
แม่ตีผ้าเห็ด มันบ่เป็นแนวนี้แน่มันเป็นแนวนี้แนวนี้
เล่นน้ำกันแหลมเล่นน้ำกัน
ไม่เล็ก
มึงขึ้นไปหาแม่มึงจะสูงไปนั่น
แม่บางทีพ่อได้ตายอ่านประวัติแล้ว
อ๋อคุณนึกว่าใคร
ใครล่ะ
ที่แท้ก็หงอคงนั่นเองเหรอ
เอา เขาบอกว่าสัน
เจ้าคุณไปเอาอะไรข้างบนนะลงมาเดี๋ยวนี้เลย จะลงไม่ลง จะลง
ปีที่เนี่ยภาพแค่นี้
เอากันเล่นน้ำกันกันยังวะ ลงมาลงมา
มันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
อุ้ยแล้วบางปีเพิ่นแม่หมองเป่าแม่
แม่มึงตี
ปีอย่างบุกกูเป่าสามเทื่อหรอกกูวิ่ง
เอากูล่องรอบกูไปตี หน้าผาก
นี่ยัง สิลง
เอากูล่องรอบ
เอามึงถ่ากูอยู่นี่แหลม
ไปหยัง
กูไปเอาบันไดลิง
อุ้ย
แม่มึงตี
เอาบันไดคนอยู่ข้างรถมากก็ได้ดอกนั่นน่ะ
บันไดคน
เอออยู่ข้างรถนั่น
เอาลงมาแต่แม่มาเล่นน้ำกัน
เศร้าแล้วก่อน
กูว่ามันลิงแคมกระเป๋าไป
โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง
โคตรแม่เว้ย
แน่ เอ้าแสบไปใส่เราบัด
ไปใช้มา
แม่มึงลุมลงขี้ดินมึงบัด
ว่ามันจะแจงลง
แหลม อยู่ใส่ มึงคือลงไปเลือกตายมึงแค่
โอ้ยตายแล้วก็ฝังทันตัวจะจงไว้เห็นอย่างเนาะ
สิเป็นตายอีหลีพี่น้อง
มักย่อง
ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงมาก รักเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เอาเขิน
เอายังบ่ตายอีก
ห่วย
กูได้ยินเสียงอยู่ อยู่ใส่ละชู
ลงก็ลงโพด
เฮ็ดปากผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ย
เป็นหยังเด้อเนี่ย เขากำลังแห่ลิงเขาทาดเนี่ย
แน่แน่ นักดนตรีก็คือหมาเนี่ย
เอ๊ะมาโอ้แล้วลองมาถือขี้ได้นั่นน่ะ
เสริมอ่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่
แม่มันเที่ยวไปใช้ไป
แน่แน่ยังสิลุกอีกอยู่
อย่าลงไป
โอ้ยเนาะ
เผาหนีไปไหนยังเก็บมาอยู่เว้ย
มันไม่ได้ตายง่ายตายว่าปานนันดอกกู